คือผมจะบอกว่าในเรื่องของมุมมองของพระเครื่องนะครับ ในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ เป็นเรื่องของความเข้าใจนะ พระเครื่องไม่ใช่ท่องจำได้นะครับ ผมบอกเลยว่าพระเครื่องไม่ใช่เรื่องท่องจำนะครับ แต่พระเครื่องมันคือความเข้าใจ พระเครื่องไม่ใช่สูตรฟิสิกส์นะครับนะไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ที่จะเศษ1/2คูณฐานคูณสูงแล้วจะเป็นรูปสามเหลี่ยมได้นะครับ มันไม่ใช่เลยจะเป็นนางพญาไม่ได้นะครับ หรือกว้างคูณยาวนะครับ มันจะเป็นสมเด็จนะครับ ไม่ใช่ มันไม่เสร็จขนาดนั้นครับ มันคือความเข้าใจในเนื้อหาความเข้าใจในสาระนะครับ ความเข้าใจในธรรมชาติ ความเข้าใจในพิมพ์ทรงนะครับ แล้วที่สำคัญความเข้าใจในกลไกการตลาดนะครับ ของสินค้านั้นๆนะสำคัญด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นสูตรตายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ในรายการเสมอครับ คือดูพระ ไม่ต้องไปจำตำหนินะครับนะเซียนพระแท้นะครับเขาจะบอกว่าต้องตำหนิแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น การดูตำหนิเนี่ยครับใช่ครับเราเดินตามได้ดูตำหนิได้นะครับ แต่คุณเคยสำเร็จจากการเดิน เขาเรียกว่าดูตำหนิไหมอะนะผมต้องบอกเลยว่ามีใครสำเร็จจากการเรียนนะครับ เปิดเข้าดูตำหนิแล้วก็ไปเดินตลาดมั่งไม่มีครับ คุณต้องพกความเข้าใจไปนะครับ แล้วก็เดินตลาดพระเก่าเป็นอย่างไร พระแท้เป็นอย่างไร ตะกรุดแท้เป็นอย่างไร ตะกรุดแท้ต้อง ฮัชชูแบบนี้นะครับนะมันมีโรงเรียนไหนสอนไหมไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้คือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์คือความเข้าใจเฮ้ยของเก่าเนี่ยมันจะมีกลิ่นได้ไหม นะมีได้ก็ต้องเป็นกลิ่นเหงื่อกลิ่นคายกลิ่นอับนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับ คือความเข้าใจเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ในการเดินทางนะครับ หาความเข้าใจหาความรู้ไปเรื่อยๆนะไม่มีสิ้นสุดครับ ไม่มีใครเก่ง ผมไม่ได้เก่งสุดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ด้อยสุด เพียงแต่ว่าการเรียนรู้เนี่ยยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ วิวัฒนาการของการทำพระใหม่ๆนะครับ มันเข้ามาเรื่อยๆ เก๊นะครับ ใหม่ๆมันเข้ามาใส่ตลาดเรื่อยๆ